อัปเดตข่าวสารค่ะ ครอบครัวบุการีน่ารักกับน้องลิซ่าเสมอเลยนะคะ เห็นคุณแอนโทนีพิน กรรมการผู้จัดการด้านนาฬิกาของบุการีค่ะ ก็เคยเจอกันกับน้องลิซ่าแล้วนะ ที่เกาหลีมาหนหนึ่งค่ะ เจ้าตัวเนี่ยมีการมาอัปเดต IG Story cheer up เธอด้วยเหมือนกันนะคะ โดยเขาค่ะก็เห็นว่าน้องลิซ่าค่ะ ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Crossover นะคะ ซึ่งก็เป็นรางวัลสำหรับผลงาน Collaboration of the Year นะคะ ของเพลง SC นั่นเอง ซึ่งก็เป็นผลงานร่วมกันกับ DJ Snake Megan แล้วก็ Ozuna ใช่ไหมในงานประกาศรางวัล Premio Lo Nuestro นะคะ ซึ่งก็เป็นงานประกาศรางวัลทางด้านดนตรีละตินค่ะ ที่มีมาอย่างยาวนาน แกก็ดีใจมากๆค่ะ ก็เลยมีการมาโพสต์นะ แล้วก็เชียร์ลุ้นไปด้วยกันกับรางวัลนี้ของน้องลิซ่านะ ลงใน IG Story ทันทีเลยค่ะ ส่วนที่มีการประกาศรางวัลของ Guinness World Record ไปแล้วเนี่ย เจ้าตัวก็มีการมาโพสต์ด้วยเหมือนกัน ก็คือสรุปเลยแล้วกันนะคะว่าเขาเนี่ยดีใจแล้วก็คอย support น้องลิซ่าด้วยทุกงานจริงๆค่ะ ส่วนที่เมืองไทยเราก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกันนะคะ อันนี้น่ารักเหมือนกันนะ เรียกว่าพี่จีซูค่ะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณนักข่าวได้หรือเปล่า คือก็เห็นจัดเต็มนะทั้งทรงผมแล้วก็เสื้อผ้าค่ะ มาในตรีมเดียวกันกับพี่จีซูเลยนะคะ สงสัยว่าเราค่ะจะพบบลิงนะที่เป็นนักข่าวเพิ่มอีกหนึ่งอัตรานะคะคุณผู้ชม ส่วนน้องลิซ่าค่ะก็ไม่รู้ว่าไปตกนักเทนนิสเข้ามาเพิ่มนะในดอมของเราด้วยหรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆค่ะเห็นการแชะรูปคู่กันนะกับคุณโรเจอร์เฟเดอเรอร์ค่ะ ซึ่งก็เป็นนักเทนนิสระดับโลกมาด้วยเหมือนกันนะคะ เรียกว่ารุ่นเล็กรุ่นใหญ่ค่ะแบ็คพิงก็เก็บเข้าดอมมาจนหมดนะคะ ก็น่ารักแบบนี้ค่ะ ใครๆเจอนะพวกเธอก็อัธยาศัยดีมากๆนะคะ อย่างบิงฝรั่งเศสค่ะเขาก็โชคดี เจอกันกับน้องลิซ่านะที่นั่นด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เห็นเธอค่ะมีการหยุดแล้วก็เซ็นลายเซ็นให้กับบลิงด้วยเหมือนกัน อย่างที่เห็นเนี่ยเลยค่ะแอดก็อัปเดตข่าวสารนะใหม่ๆมาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า